สวัสดีครับ แอโรบิกครูที่นะครับ อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้เป็นแอโรบิกนะครับ รวมท่าพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราจะเต้นนะครับ ท่าพื้นฐานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับ มาบริหารร่างกายไปด้วยกันนะครับ เต้นตามง่ายมาก เริ่มต้นด้วยการย่ำเท้าไว้ก่อนครับ มาร์กเลยครับ ขวาซ้าย ขวาซ้าย พร้อมครับ step touch ครับ ด้านขวา มือจับลำตัวไว้ครับ step touch basic ครับ โอเคครับ ขอมือหน่อย แกว่งแขนนะครับ relax หัวไหล่นะครับ พยายามไม่เกร็งเกินไป โอเคครับ ขอข้างเดียว เกร็งลำตัวไปนิดๆนะครับ ตรงบ่าตรงคออย่าเกร็งนะฮะ หายใจเข้าออกสบายๆ step touch ไว้ครับ ขอมือซ้าย แกว่งแขนนิ่มๆครับ อุ่นเครื่องเบาๆก่อนนะ ทุกคนครับ กลับมาสองแขน แกว่งเบาๆ ยืดอกไว้ครับ ยืดตัว พร้อมยังครับ พร้อมครับ สี่ สาม สอง แมมโบ ขวาครับ แมมโบ basic ไว้นะครับ มือจับลำตัวไว้ โอเค พร้อมครับ ขอมือหน่อย กางแขนออก ล็อกหัวไหล่ให้นิ่งนะครับ เท้าขวาหน้าและหลังในท่าแมมโบนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ดันขึ้นบน วันนี้เราจะเน้นท่า basic นะครับ แล้วก็อาจจะมีแขนเล็กน้อย เต้นตามง่ายแน่นอนฮะ กางแขนออกครับ กาง เยี่ยมครับ ไปเรื่อยครับ ยืดอกหลังตรง เมื่อยไหล่นิดหน่อยนะครับ โอเค ดันแขนขึ้น up down up down ไปต่อครับ สี่ครับ สาม สอง two step ค่อยๆก้าว โอเคนะครับ ก้าวชิด ก้าวชิด two step มือจับลำตัวไว้ก่อน ไปเรื่อยๆครับ two step ไว้ two step ไว้ครับ ขออีกครั้งครับ โอเคขอมือครับแขนทำมุมฉากกลาง แล้วหุบ กำหมัดนะครับหลวมๆ ต่อเนื่องครับขวา ซ้าย ขวา ซ้ายเร็วขึ้น เอา ใครทำแขนเร็วไม่ทันเอาจังหวะช้าเหมือนตอนเริ่มต้นนะครับ ไปต่อครับ วันนี้ไม่มีบล็อกนะครับเน้นท่าพื้นฐาน เหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นเต้นใหม่เลยนะครับ โอเค step touch ครับ มือจับลำตัวไว้ครับ step touch basic หายใจนิ่งๆสบายๆ โอเคครับขอมือหน่อย แกว่งแขนครับ ยืดตัวไว้ พร้อมครับสี่ สาม สองมือขวาแขนขวาครับ แกว่งออกด้านข้าง เท้านะครับก้าวแตะในท่า step touch ไว้เรื่อยๆ พร้อมนะครับ สองข้าง ต่อเนื่องครับ เต้นตามง่ายเต้นได้ทุกคนแน่นอนครับมาบริหารร่างกายด้วยกัน โอเคแมมโบครับ มือจับลำตัว มือจับลำตัวไว้ครับไปต่อหน้าและหลังและหน้าและหลัง โอเคครับ ขอแขน กางแขนออกครับ ต่อเนื่อง พร้อมครับสี่ สาม สองแขนตั้งฉากแล้วดันขึ้น ชูแขนสูงๆเยี่ยมครับ up down up down กางแขนออกครับกางหุบกางหุบ คออย่าเกร็งนะฮะ ยอดเยี่ยมครับขออีกรอบนึงครับชูแขนขึ้นท่านี้ได้ประโยชน์ตรงกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ เท้าแมมโบไว้นะ up down up down สี่ สาม สอง two step two step ครับ มือจับลำตัว เยี่ยมครับ ต่อเนื่องไว้ ทุกคนครับ ขอมือ กาง คุก กาง คุก ตามได้สบายอยู่แล้ว พร้อมนะ แขนเร็วขึ้นครับ กางนะครับแขนอาจจะไม่ต้องกว้างมากนะครับ จังหวะจะได้เคลื่อนไหวไปพร้อมทันพร้อมกันได้ ไปต่อครับ ไปต่อครับ go go ยอดเยี่ยม มาต่อครับ โอเค easy easy walk ไว้นะครับ เท้าขวา ก้าวขวาถอยขวาเป็นรูปสามเหลี่ยม โอเค อ่าขอมือตั้งแขนไว้ก่อน ตั้งมือไว้ก่อนนะครับหันฝ่ามือมาด้านหน้า easy ไว้นะครับ ต่อเนื่อง พร้อมครับ ดันไปด้านข้างขวาซ้าย ขวาซ้ายดันจังหวะที่เราก้าวเท้า ยืดแขนไม่ต้องสุดนะครับ เกร็งลำตัว โอเคดันเฉียงขึ้น up up ลงมา up up ลงมา จังหวะดันมือพร้อมกับเราก้าวเท้านะครับสังเกต ไปต่อนะ ตรงกลางตัว ขวาซ้าย ผลักปังปังเหมือนปล่อยพลังฮะ ต่อเนื่อง โอเคพร้อมสี่สามสองด้านบน ด้านบน ฮึบ เยี่ยม ต่อเนื่องครับ พร้อมสี่สามสอง double tap double tap ครับ ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายเริ่มร้อนขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ ร่างกายกำลังเผาผลาญฮะกำลังทำงานก้าวแล้วแตะสองครั้งก้าวแล้วแตะสองครั้งต่อเนื่องครับ ก้าวขวาแตะซ้ายสองก้าวซ้ายแตะขวาสอง ยอดเยี่ยมมากครับ ทุกคนครับ ยกเข่าสองครั้ง ยกเข่าสองครั้ง เข่าสูงขึ้น เข่าสูงขึ้น ขอมือนิดนึง ดึงเข้ามา up up ผ่านนะครับ ขออีกครั้งหนึ่ง ย่ำเท้าไว้ก่อน ย่ำเท้าซ้ายไว้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมาเริ่มเต้นนะครับในทิศทางเท้าซ้ายกันบ้างนะย่ำเท้าไว้ก่อนครับ ย่ำเท้าซ้ายไว้โอเคครับ ย่ำเท้า ปรับจังหวะนะครับการหายใจให้ชีพจรลงมาก่อนนะพร้อมครับสี่สามสอง step touch ครับ step touch basic ครับ step touch basic ไว้มือจับลำตัวไว้ก่อน โอเคครับ ขอมือไขว้ กางทันนะครับไขว้ กาง มือขวาอยู่บน กางออก ซ้ายอยู่บน กางออกยังช้าไว้ครับไม่ต้องเร็วมาก จำได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนแขนนิดหน่อยนะ พร้อมครับ เร็วขึ้น ทุบ พร้อมครับต่อเนื่องไว้เกร็งลำตัว ยอดเยี่ยมครับ ต่อครับ ไปต่อครับผม ได้กล้ามเนื้อนะครับบริเวณหัวไหล่ สี่ครับสามสองแมมโบซ้าย มือจับลำตัวไว้ก่อนเอาเท้าก่อนนะครับ ยืดอกหลังตรง สวยครับ โอเคยกแขนมาด้านหน้า up up แขนเหยียดตรงมาด้านหน้าเลยนะครับความสูงประมาณแนวศีรษะนะครับ ล็อกข้อมือล็อกข้อศอก ไปเรื่อยๆครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ต่อฮะ โอเคครับทุกคน Grapevine ฝั่งซ้ายผมขอใช้ท่า grapevine นะครับ เมื่อกี้เท้าขวาเราเต้น two step นะครับฝั่งนี้ขอท่า grapevine มือจับลำตัวไว้ก่อน ยอดเยี่ยมต่อเนื่อง up ไปต่อไปต่อไปต่อ พยายามเต้นให้ทุกวันนะฮะเช้าก็ได้เย็นก็ดีนะครับช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีมาก ไปต่อเนื่องครับ อีกสองรอบครับ อีกหนึ่งรอบครับ ข้อมืออย่างนี้นะกาง หุบ กางค่อยมือหุบทันไหม รีแลกนิ้วมือ พร้อมยัง เร็วขึ้น <laughs> มือให้ smooth ไว้ relax นิ้วมือผ่อนคลาย ไปต่อ มือเหมือนปลาหมึกฮะ อีกสองรอบอย่าเกร็งนิ้วมือ ลองดูนะ โอเคเสร็จทัด ทันไหมฮะเสร็จทัดไว้ ยืดอกครับเสร็จทัด basic ครับ เสร็จทัด basic ครับ โอเคข้อมือขวาอยู่บน กางออก ซ้ายอยู่บน กางออก ขวาอยู่บน กางออก ซ้ายอยู่บน แล้วเร็วขึ้น ล็อกลำตัวไว้นะครับ พยายามอย่าให้หมัดชนกันนะฮะ ต่อเนื่องไว้ต่อเนื่องไว้ไปต่อครับไปต่อครับ เคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ ให้ร่างกายได้เผาผลาญ ทุกคนครับ แมมโบเบสิก หายใจนุ่มๆไม่หายใจแรง ยืดอกหลังตรงครับ พร้อมครับสี่ สาม สองมือ up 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 down up down เยี่ยมมากปรบมือ ปรบมือ ปรบมือ สองครั้ง ต่อครับครูอาจจะเปลี่ยนแขนนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่ายังเหมือนเดิม ขอมืออย่างนี้ไขว้กลางไขว้กลางหันหลังมือมาด้านหน้า โอเค ได้ทุกคน ทุกคนครับไขว้สองครั้งไขว้ไขว้ ไขว้ไขว้ ล็อกนะครับข้อศอกเก่งลำตัว ทันไหมปังปัง ต่อครับ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองทุกคนครับเกรฟวาย เตรียมแขนปลาหมึกไว้นะ ลงน้ำหนักเบาๆ ปรับครับ ขอมือก่อน กลาง ไขว้เห็นไหมกลางศอก ไขว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ครับ ต่อนะฮะ เอาเลยนะ เร็วขึ้น เกล็บไวหนวดปลาหมึก ต่อเนื่องครับ กลางหุบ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  ขอต่อเร็ว ฮึบ ฮึบ ไม่ smooth ไม่เป็นไรนะฮะเน้นกลางศอกไว้ก่อน <laughs> เยี่ยม เมื่อยไหล่นิดๆนะเจ็บพัด หายใจเข้าออกสบายๆเห็นไหมฮะเหงื่อพอเริ่มออกอย่าลืมเต้นให้ทุกวันนะครับเช้าก็ได้เย็นก็ดีฮะ ไม่ทันคลิปไหนเปิดย้อนมาเต้นได้เลยนะครับ เสียบพัดไว้ก่อนครับ เสียบพัดไว้ โอเคครับลงน้ำหนักนิ่มๆลงน้ำหนักนิ่มๆ พร้อมครับสี่ สาม สอง double tap เท้าขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ต่อครับ double knee ครับยกเข่าสอง ยกเข่าสอง up โอเค ขอมือหน่อยครับ ดึงเข้ามา มันจับอะไรบางสิ่งบางอย่างฮะ เราดึงเข้ามาหาลำตัว ดึงเข่าสอง up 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 ไปต่อครับ ไม่สูงไม่เป็นไรนะ ยกนิดเดียวก็ได้ ตามจังหวะไปครับ ต่อครับ อีกหนึ่งครั้ง โอเค ย่ำเท้าไว้ครับ ยอดเยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะไงฮะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ เป็นท่าพื้นฐานง่ายๆ โอเค ทุกคนครับ หายใจเช่นเดิมครับ ลึกๆ เป่าออก หายใจเข้าลึกๆ เป่าออกยาวๆ ขออีกครั้งครับ หายใจเข้า เป่าออก โอเค มือประสานด้านหลังนะครับ ขออนุญาตหันหลัง นิ้วมือประสาน อย่าเกร็งนะครับ ผ่อนคลายหัวไหล่ ม้วนไหล่บิดสะบัก ยืดอกและยืดแขนให้ตึง มองเห็นไหมฮะ ขออนุญาตหันหลังนิดนึง ดันแขนขึ้น ไม่รู้สึกตึงบริเวณไหล่นะครับ ช่วงด้านหน้า โอเค กางแขนออกครับ ล็อกข้อมือล็อกข้อศอก แล้วก็งัดแขนซ้ายเข้ามาหาตัว มันจะเป็นไหล่นะครับ บริเวณด้านซ้าย อ่ะ อีกข้างหนึ่ง ล็อกข้อมือ ล็อกข้อศอก ย้ายขยับ แล้วก็งัดแขนขวาเข้ามา โอเคครับ ชูแขนซ้ายเอียงตัว หายใจเข้าออกสบายๆครับ สลับข้าง หายใจเข้า หายใจออกเอียง ยืดแขนขวา โอเคครับ กระดกปลายเท้าขวาขึ้น ดันสะโพกไปด้านหลังนะครับ เต้นง่ายใช่ไหมฮะ วันนี้เต้นง่ายมาก เป็นท่าเบสิกพื้นฐานนะครับ อย่าลืมย้อนกลับมาเต้นอีกนะฮะ หรือว่าวันเดียวจะเต้นสองรอบก็ได้นะฮะ สองรอบก็สามสิบนาทีละโดยประมาณ โอเคครับ มือจับหลังเท้าซ้าย อีกข้างหนึ่งครับ ใครทรงตัวลำบากอย่าลืมหาที่เกาะนะ ผนังบ้านก็ได้ อะไรก็ได้ครับ กันล้ม โอเค ตบมือให้ตัวเองอีกครั้งครับ ก็จบไปแล้วนะครับ แอโรบิกครูทิ อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะครับ วันนี้เป็นรวมท่าพื้นฐานนะครับ เต้นตามง่ายไม่มีบล็อกนะครับ มีแขนสนุกๆนะครับ แล้วก็ช่วยเผาผลาญได้ดีมาก ครูทิฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทิด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ครูทินะครับ มีช่องในแอปสีแดงนะครับ ชื่อช่องว่า แอโรบิก ครูทินะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูทิจะเอาคลิปต่างๆเหล่านี้ไปลงในช่องแล้วให้ทุกคนเปิดเต้นตามกันได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ แอโรบิก ครูทิ ขอบพระคุณทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ